กราบสวัสดีพี่ปานาสาวทุกคนใครทุกคนนะครับวันนี้พวกผมตั้มนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนแบรนด์ Huawei ชื่อรุ่น HUAWEI Y ห้า สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับราคาถูกแล้วก็ขนาดเล็กๆนะครับพกพาง่ายแต่ว่าหน้าจอก็ยังเป็นแบบรุ่นใหม่อยู่ฟีเจอร์เด็ดๆตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับเป็นแบบ gen ใหม่คือจะเป็นติ่งหยดน้ำไม่มีติ่งใหญ่ๆมาให้รบกวนหัวใจแล้วก็พกพาง่ายนะครับ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว ROM ตัวนี้เนี่ยให้มาเยอะมากนะครับ สามสิบสอง กิกสามารถจะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้แล้วก็ราคาครับถูกมากๆ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ถึง สี่พัน บาท จ่าย สี่พัน ไปได้ทอนไป สองร้อยหนึ่ง บาท รวมถึง Android เวอร์ชันตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ซึ่งใหม่สุดแล้วนะวันนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยราคาสมาร์ทโฟนประมาณนี้เนี่ยจะให้ Android แปดจุดศูนย์ แปดจุดหนึ่ง มาตัวนี้ให้ Android เก้า มาเลย สเปคโดยคร่าวๆนะครับหน้าจอขนาด ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วความละเอียด เอช ดี plus ซี พี ยู เนี่ยใส่มาเป็น Helio เอ ยี่สิบสอง แรม สอง ROM สามสิบสอง เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ รวมถึงกล้องหน้านะครับตัวนี้ให้มา ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มา สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้มา สามพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ซึ่งเมื่อเทียบกับขนาดตัวขนาดหน้าจอแล้วเนี่ย สามพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ผมว่าเพียงพอสำหรับ หนึ่ง วัน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดีไซน์สวยๆนะครับดีไซน์ข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดคุณสังเกตดูนะครับจะเป็นเหมือนคล้ายๆหนังนะครับแต่ว่าเป็นพลาสติกนะแต่ว่าจะ feel feel คล้ายๆหนังนิดนึงนะครับใส่ได้ สอง ซิมรองรับ สี่จี แล้วก็เรื่องของ storage นะครับตัวนี้ storage ติดมาในเครื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะ สามสิบสอง จิกนะครับเมื่อเทียบกับราคานี้นะดังนั้นใครที่ต้องการความปลอดภัยนะครับต้องการ Android เวอร์ชันใหม่ในราคาที่ถูกมากๆตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เหมือนกัน สนใจที่จะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน BaNANA Shop ทั่วประเทศหรือร้าน King Kong Phone ทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมตั้มกับ HUAWEI Y ห้า สองพันสิบเก้า ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย